โอ้ เห็ดขอนผมเอาตัดไม้จิกมาเป็นท่อนเป็นท่อนได้ประมาณ 7-8 เดือน มันออกเห็ดคักๆ เก็บกินเลย ได้บ่น้อยนี่ก็ได้ ให้ตัดไม้มาไว้ แล้วเฮาเอามีสว่านเจาะ เฮาก็หยอดเลย หยอดเชื้อลงไปหมดประมาณขวดสองขวดนี่ ห้วย รออีก 7-8 เดือนนี่ ช่วงเวลานี่ละ เดือนกรกฎาละ เริ่มออกมาเป็นเห็ดให้กิน โอ้ สบาย หอมเห็ด เห็ดขอนขาวนี่มันจะหอม เห็ดธรรมชาตินี่ หอม หอมแบบธรรมชาติเลย เห็ดขอนขาว แบบพอเพียง แก้วมังกรกับพริกกระดก เนี่ย ดกคักอยู่ ชีววิถี พืชผักอาหาร มีทุกอย่าง เศรษฐกิจพอเพียง อย่างมีความสุขยั่งยืน เอานะครับเนาะ ขอบคุณครับ